ที่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมแล้วก็คนที่กระทำความผิดเนี่ยก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจซะเองนะครับสำหรับเคสนี้นะครับก็เป็นคดีเมาแล้วขับนั่นเองเรื่องนี้ทางด้านของรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยนะครับว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบ.ตร.ท่านรับทราบเรื่องแล้วก็สั่งการให้ลงโทษทั้งทางวินัยและทางอาญาอย่างเด็ดขาดนะครับกรณีดาบตำรวจสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครเมาแล้วขับซิ่งรถกระบะชนแหลกสิบคันโดยมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายด้วยกันครับ ติดตามกันที่กรณีนี้กันหน่อยนะครับพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงกรณีเหตุดาบตำรวจนายหนึ่งซึ่งเป็นตำรวจในสังกัดของตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครก่อเหตุเมาแล้วขับนะฮะซึ่งก็เป็นการขับรถกระบะพุ่งชนรถของประชาชนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนั่นก็คือเด็กอายุ สิบสอง ปี
ค่ะ
เนี่ยฮะเป็นอีกหนึ่งกรณีที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนอีกแล้วนะครับในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดว่าขอยืนยันนะครับว่าขณะนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้รับรายงานเรื่องดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วและได้สั่งการกำชับให้พนักงานสอบสวนเจ้าของพื้นที่บังคับใช้กฎหมายเอาผิดกับตำรวจรายนี้ในทุกความผิดด้วยครับ โดยเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อภาพลักษณ์ขององค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยทางผู้กำกับการสภ.ร้อยเอ็ดนะครับได้เข้ามาควบคุมดูแลการดำเนินการในคดีนี้ด้วยตัวเองซึ่งในส่วนของตัวผู้ขับขี่ขณะนี้ไม่มีการอนุญาตให้ประกันตัวยังคงถูกคุมขังอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เตรียมนำตัวส่งขอศาลฝากขังตามขั้นตอนของกฎหมายหลังจากนี้ต่อไปด้วยเนี่ยฮะก็มีการปั๊มลายนิ้วมือนะฮะหรือว่าพิมพ์ลายนิ้วมือนั่นเองนะครับแล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เขาโพสต์เอาไว้นะครับในเพจของร้อยเอ็ดออนไลน์นะฮะก็เป็นวินาทีที่ชนแหลกจริงๆนะฮะ
ค่ะ
ชนรถจักรยานยนต์นะฮะแล้วก็มีเด็กอายุ สิบสอง ปีได้รับบาดเจ็บแล้วก็คนที่พบเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาก็พยายามที่จะนะฮะเรียกให้หยุดนะ
ใช
ทั้งพ่ยายามยื้อยุดฉุดกระชากแล้วก็ดึงรถกระบะคันนี้
ใช่ค่ะ
นะแต่ว่าดาบตำรวจรายนี้ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเมาแล้วขับก็ไม่ยอมหยุดรถนี่นะครับ พลตำรวจตรีศิริวัฒน์กล่าวต่ออีกนะครับว่าในส่วนโทษทางวินัยต้นสังกัดก็คือตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครก็คือสภ.สกลนครนะครับจะต้องดำเนินการตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยเพื่อเอาผิดนายตำรวจคนนี้
ค่ะ
ขณะที่การเยียวยาทราบว่าทางผู้ก่อเหตุมีการเยียวยาไปแล้วบางส่วนแต่ว่าทางต้นสังกัดก็ต้องพิจารณา ในการช่วยเหลือเยียวยาด้วยเช่นกันนั่นเองครับ
อ่าคือต้องบอกว่าปกติเรารณรงค์อยู่เป็นประจำเรื่องของอาการเมาแล้วห้ามขับก็คือเมาแล้วอย่าขับเลยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคืออันนี้กรณีนี้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
อืม ครับ
นะคะมันก็เลยเป็นกระแสข่าวที่ออกมาแล้วก็เนี่ยค่ะคือไปชนรถจักรยานยนต์ในคลิปนี้น่าจะเห็นชัดเจนเลยนะคะแล้วก็เหมือนไม่ยอมหยุดค่ะแล้วยังจะลากไปบริเวณล้อหน้าเนี่ยคุณอั้น
ถูกต้อง
ฝั่งซ้ายเนี่ยเหมือนยังขับต่อไปแล้วก็ลากไปเนี่ยโอ้โหชาวบ้านเขาก็พยายามจะวิ่งตามสั่งให้หยุดหรือว่าช่วยกันเรียกนะคะก็คือต้องบอกว่าเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องมีการเนี่ยแหละค่ะเรื่องของการลงโทษอย่างเด็ดขาดนั่นเอง
ถูกต้องนี่นะครับก็เป็นพื้นที่สภ.ทางภาคอีสาน
ค่ะ
นะครับที่เกิดเหตุขึ้นก่อนหน้านี้นี่นะครับก็มีเหตุที่นะครับนายตำรวจได้มีการเรียกเยาวชนหญิงอายุ
อืม
สิบเจ็ด
อ่า
ปีชั้นม ห้า
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปข่มขืนหลังจากที่อ้างว่านะครับไม่สวมหมวกกันน็อกไม่พกใบขับขี่นะฮะแล้วก็มีการเรียกค่าปรับไป
อืม ค่ะ
สองพัน อันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วก็คนที่ก่อเหตุซะเองก็คือเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เพราะฉะนั้นนี่นะครับผบ.ตร.ก็นะครับกำชับให้ลงโทษตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างเด็ดขาดโดยที่ไม่ให้ความช่วยเหลืออย่างแน่นอนนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ
ครับเรื่องนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้รับทราบแล้วนะครับแล้วก็เนื่องจาก ผู้ที่ขับขี่เนี่ยเป็นข้าราชการตำรวจนะครับสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครนะครับซึ่งไปเกิดเหตุที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอันนี้ก็ได้ ประสานไปยังทางท้องที่ที่เกิดเหตุนะครับซึ่งในเบื้องต้นเนี่ย ผู้ผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับก็มีสาหัสหนึ่งรายนะครับในตัวคนขับขี่ก็เป็นตำรวจท่านหนึ่งนะครับซึ่งตรวจแอลกอฮอล์เนี่ยปริมาณกว่า สามร้อยยี่สิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเมาและขับในเรื่องนี้เนี่ยเนื่องจากก็ค่อนข้างเป็นภาพลบกับภาพลักษณ์ของสำนักงานแห่งชาตินะครับทางผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยก็เข้ามาควบคุมการสอบสวนด้วยตนเองณเวลานี้เนี่ย ตัวผู้ขับขี่เนี่ยก็อยู่ในความควบคุมที่โรงพักร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็จะส่งฝากขังนะครับศาลภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงซึ่งพนักงานสอบสวนจะคัดค้านการประกันตัวครับเอาแน่นอนครับทางความผิดทางวินัยเนี่ยเนื่องจากเป็นการกระทำความผิดอาญานะครับทางต้นสังกัดคือตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครก็จะตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยครับเบื้องต้นเนี่ยทางผู้ขับขี่นะครับที่ที่ที่เกิดเหตุที่ก่อเหตุเนี่ยก็มีการ ชดใช้ค่าเสียหายเบื้องต้นนะครับแล้วก็อย่างไรก็ดีเนี่ยก็ทางท่านผบ.ตร.ก็ได้กำชับไปทางตำรวจภูธรจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับให้ดูแลเรื่อง เยียวยาด้วยนะครับส่วนจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวให้ทางจังหวัดร้อยเอ็ดเขาดำเนินการครับ